สวัสดีค่ะ อุปกรณ์ Ringfit แหวนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็มีแค่นี้นะคะสำคัญที่แพงสุดคือตัวนี้ อันนี้เป็น Nintendo Switch นะสำหรับเอามาต่อกับลิงก์ตัวอุปกรณ์ต่างๆ ตามนี้ ทีนี้เราก็จะมางมหาว่าอะไรต่อกับอะไรนะจ๊ะ คือจะมุกก็เอามาต่อกันนะคะ เพื่อเสียบอกใช้เวลา 3 ชั่วโมงกำลังลองผิดลองถูกต่อเองนะคะ เริ่มมาละ
Slip.
อันนี้เขาเรียกว่า Adventure Ring Fit นะคะ เราทำมาตั้ง2 วัน <laughs> ไม่ได้ อันนี้เราก็เซฟไว้แล้ว
All right. Good.
บีบไปเรื่อยเขาจะมีคำอธิบายอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีการทำกดให้กดตามนะ นี่ด่านแรกนะจ๊ะ น้องจะเล่นให้ดู
ยังไม่ได้ใส่ขาเลย
เอาเดี๋ยวใส่ขาก่อนนะคะขอ
นี่วิ่งเธอต้องกินกวางหรือเปล่า
ใช่ยิ่งชอบกินสัตว์ป่าอยู่ด้วย แต่ต้องถามน้องเขานะว่าเหนื่อยไหม หลังจากเล่นเสร็จ
มีความประตู
เราจะลดหุ่นแล้วกินบันไดต้องที่เก็บรางวัลแล้ว เย้ มาแล้ว
อ๋อดูด
อ้าวดูดเหรอ
ดึงคือดูด สามไม่ต้อง
อ้าว โอเคเรียบร้อย